วันนี้แคนดี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่ มี สัตว์เนาะ สัตว์ตัวเล็กๆมันชอบมา รบกวนแถวบ้านนะ เช่นมดอะไรเงี้ยวิธี ง่ายๆที่เราจะไม่ให้เขามายุ่งแมลงต่อมีอะไรตามกระถางต้นไม้ผักอะไรเงี้ยนะเราก็ใช้ตัวนี้ เปลือกหอมนะคะเปลือกหอมแดงนี่แหละเรา ปอกเปลือกนะ แล้วเราก็เอามาผสมน้ำนะ ทิ้งไว้ประมาณ1คืนตื่นเช้ามาน้ำมันก็จะข้นมากแล้วก็จะมีกลิ่นฉุนเพราะว่าเปลือกหอมนี้มันมีกำมะถันนะคะแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถ้าเราพอครบ1คืนแล้วเราก็ไปราดหน้าบ้านเลยราดตรงจุดที่มีมดมีแมลงรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะคะทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามด้วยแล้วก็กำจัดแมลงด้วยถ้าเอาใส่ ในที่พ่นนะ ไอตัวพ่นน้ำอ่ะกระบอกฉีดน้ำอะไรเงี้ยเอาไปพ่นตามใบ นะ เนี่ยตามต้นไม้อะไรพวกเนี้ย มันก็จะช่วยกำจัดแมลงด้วยนะคะ ตัวนี้อันนี้แคนดี้ก็ปลูกไว้นะต้นหลิว ต้นหลิวเนี่ยจะช่วยไล่ยุงได้มีกลิ่นหอมนะคะ นี่ปลูกไว้เยอะเลยเดี๋ยวจะไป ให้อาจารย์พ่ออาจารย์แม่ด้วยคนละ2ต้นเพื่อไล่ยุงนะ ก็สุดเคล็ดลับเด็ดๆค่ะ